คนเกิดวันศุกร์นะครับ3ลักษณะสำหรับคนที่กำลังเข้ามาในห้วงช่วงนี้นะครับจะเป็นอย่างไร เราดูลักษณะแรกนะครับเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับลักษณะแรกนะครับนิสัยเป็นอย่างไร ไพ่คือเป็นไพ่ หุ่นฟางนะในเรื่องของนิสัยนะตัวลักษณะหนึ่งเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นคนจริงจังนะค่อนข้างจะคิดเยอะนะคือไพ่หุ่นฟางก็ค่อนข้างน่ากลัวนะไม่ใช่ว่าเป็นคนเล่นของนะเป็นคนที่แบบคิดเยอะนะจริงจังกับเรื่องทุกเรื่องนะจริงจังกับสิ่งทุกสิ่งที่กระทำนะครับแล้วก็เป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจเช่นในเรื่องของการเวลาจะทำงานเนี่ยค่อนข้างจะจริงจังเลยนะดูทุกระเบียบนิ้วนะเป็นคนละเอียดรอบคอบแล้วก็ระวังทุกเรื่องนะครับพยายามที่จะวางแผนห้ามมันมีเรื่องของที่มัน ผิดพลาดก็ต้องจริงจังแก้ไขหรือว่ามีความ วางแผนนะตั้งแผนเอาไว้ว่าถ้าเวลาทำงานแผน1แผน2แผน3ทำยังไงนะถ้าเกิดปัญหาจะทำยังไงได้บ้างค่อนข้างจะเป็นคิดอนาคตด้วยนะวางแผนอนาคตค่อนข้างจะไปไกลเลยหรือวางแผนอนาคตตัวเองเนี่ยว่าอีก10ปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไรเนี่ยโอ้โหคิดเยอะมากนะในเรื่องของการที่จะ ใช้ชีวิตแล้วก็จริงจังชีวิตค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับต่อมาในเรื่องของทัศนคติล่ะเป็นอย่างไรดูซิ ไพ่ขึ้น30 บาทนะ <laughs> ไม่ใช่ว่ามีความคิดมีตังค์แค่30 บาทนะคือความคิดของเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่ กลัวนะ <laughs> กลัวแล้วก็ขาดความรักเหมือนกันบางทีบางสิ่งบางอย่างก็คือคิดว่าไม่ค่อยมีใครที่จะจริงจังนะตัวกับคนลักษณะหนึ่งนี่เลยนะค่อนข้างจะคิดลบกับความรักค่อนข้างมากเหมือนกันนะเป็นสิ่งที่พยายามจะโหยหานะโหยหาความรักที่ดีความรักที่จริงใจกับตัวนะสิ่งที่เขาอยากจะพบจะเจอจะเป็นได้ความรักจากใครสักคนหนึ่งมาเอาใจแบบนี้ค่อนข้างจะรู้สึกนะอยากจะมีความสุขกับความรักสักทีนะครับ มาดูซิว่าลักษณะหนึ่งเนี่ยเป็นคน introvert หรือ extrovert นะครับ ให้คิดว่าเขาเป็นคน introvert นะครับก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยเข้าสังคมมากเท่าไหร่นะดูซิมาดูซิว่า อายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณ ไพ่คือว่าเป็นคนที่อายุเท่าๆกับคุณนะครับและเป็นคนไทยหรือต่างประเทศไพ่คือว่าเป็นคนไทยนะครับ ชอบคนนี้นะครับแล้วจะทำอย่างไรจะครองใจคนคนนี้ได้บ้าง ไพ่ขึ้นเป็นไพ่5ถ้วยนะรอยยิ้ม <laughs> เขาแพ้รอยยิ้มนะยิ้มเยอะๆนะครับ อยู่กับรักษาหนึ่งบ่อยๆนะพยายามพบเจอพยายามจะเห็นหน้าพยายามจะเอาใจนะครับยิ่งเจอบ่อยๆนะแล้วก็พูดคุยกันบ่อยๆเนี่ยมันทำให้ทลายกำแพงบางอย่างที่คนที่รักษาหนึ่งเนี่ยค่อนข้างได้เยอะเลยนะแล้วก็ทำให้ ตัว ลักษณะหนึ่งเนี่ยเขาค่อนข้างจะอยากได้ความรักอยู่แล้วนะเพียงแค่เขารู้สึกไม่มั่นใจหากคุณสร้างความมั่นใจให้กับลักษณะหนึ่งเยอะๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นการเอาใจแล้วก็ได้ความรักจากคนลักษณะหนึ่งได้ด้วยเช่นกันนะครับ จบไปแล้วสำหรับลักษณะที่1นะครับเดี๋ยวมาดูลักษณะที่2กันต่อนะจะเป็นอย่างไร มาดูเรื่องของนิสัยนะครับลักษณะที่2นิสัยเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นไพ่โปร่งนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระเลยนะก็ไม่ใช่ว่าคุณจะได้พระหรือเป็นแม่ชีนะคือในเขาคนนี้ค่อนข้างที่จะมีความ คิดนะเป็นเหตุเป็นผลนะครับแล้วก็ เวลาจะทำอะไรก็ไม่ใช่แบบ ชอบให้ใครมาโกหกชอบให้ใครมาคือเขาเป็นคนตรงๆอะแล้วก็ถามว่าตรงก็ไม่ได้แบบเห็นตรงนะก็พยายามที่จะเข้าใจคนด้วยนะเพราะว่าไพ่ขึ้นว่าเขาก็เข้าใจชีวิตในหลายๆรูปแบบเหมือนกันนะเป็นคนง่ายๆแต่ก็อย่าไป เร้าอารมณ์เขามากก็แล้วกันเพราะว่าเขาเหมือนพยายามที่จะออกจาก ในรูปแบบที่ใครมาสร้างปัญหาก็พยายามที่จะไม่เข้าใกล้อะไรมากนักนะครับแล้วก็ถ้าดูในลักษณะภายนอกของตัวเขาเนี่ยเขาก็ค่อนข้างเป็นคนแต่งตัวง่ายๆนะสบายๆไม่ได้คิดอะไรเยอะอะไรมากมีเสื้อตัวกางเกงตัวสบายๆและรองเท้าแตะรองเท้าผ้าใบง่ายๆเลยนะครับไม่ได้แต่งตัวแบบหวือหวาหรือว่าเลิศหรูอะไรขนาดนั้นนะครับต่อมา มาดูเรื่องของทัศนคติดูซิว่าเป็นอย่างไร ไพ่ก็เป็นไพ่ถ้วยรางวัลนะครับ ในเรื่องของ การที่เขาจะ ได้ความรักหรือว่ามีความรักเนี่ยเขาค่อนข้างจะ อยากจะได้ความรักมาหาตัวเขาอยากได้กำลังใจจากความรักอยากจะเอาชนะใจใครที่เขาชอบจริงๆรักจริงๆการที่เขา หากได้ก้าวมาสู่ความรักกับใครสักคนเนี่ยเขาเต็มที่นะพร้อมเต็มที่เลยนะถึงแม้ว่าเขาเองอาจจะผ่านอะไรมาเยอะแต่พอได้รักแล้วเนี่ยโอ้เขาพร้อมที่จะทิ้งทุกอย่างไปหาความรักได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิในเรื่องของ ตัวเขาเนี่ยเป็นคน introvert หรือ extrovert นะลักษณะที่2ไพ่ขึ้นในเรื่องของไพ่ไสยศาสตร์นะเขาเป็นคน introvert นะครับก็ไม่ค่อยจะชอบเข้าสังคมแต่ชอบเข้าหาความรักนะครับ <laughs> มาดูซิในเรื่องของ อายุล่ะอายุมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณนะครับไพ่ขึ้นว่าเขามีอายุน้อยกว่าคุณนะครับ แล้วเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศนะครับเขาเป็นคนไทยนะครับก็หากคุณชอบคนนี้นะจะทำยังไงจะครองใจคนคนนี้ได้บ้าง ไพ่ขึ้น The Fool นะเรือเล็กควรออกจากฝั่ง <laughs> คือเขาเป็นคนแบบเรื่องสายสองเนี่ยคือเป็นคนแบบคิดเยอะนะคิดมากแล้วก็ปัญหารอบด้านนะครับเพียงแค่คุณอาจจะช่วยเขากำจัดปัญหาบางสิ่งบางอย่างก็ได้เป็นเรื่องของการให้กำลังใจก็ได้เป็นเรื่องของการให้คำปรึกษาก็ได้นะครับเป็นเรื่องของการที่คอยสังเกตแล้วก็คอยจะให้กำลังใจก็ได้อะไรก็ได้ที่ทำให้เขา คนที่รักษาไอ้สองเนี่ยเขารู้สึกปลอดภัยรู้สึกมีความสุขรู้สึก เมื่อคุณอยู่ใกล้ๆแล้วมันเป็นที่พึ่งทางใจให้กับคนรักษาสองนี้ได้ก็ยิ่งดีนะครับ จบไปแล้วสำหรับลักษณะที่2นะครับเดี๋ยวมาดูลักษณะที่3กันต่อนะครับ นิสัยนะครับของลักษณะที่3เป็นอย่างไรบ้าง ไพ่คือไพ่แต่งหน้านะครับ คือคนคนนี้นะลักษณะที่3เนี่ยค่อนข้างจะมีนิสัยชอบแต่งตัวนะ <laughs> รู้สึกไพ่ชอบแต่งหน้าแต่งตัวนะเป็นผู้ชายก็ชอบเซ็ตผมนะเป็นคนระเบียบนะเป็นคนแบบ เสื้อผ้าต้องเป๊ะนะแต่งหน้าต้องเป๊ะแต่งหน้าต้องดูดีต้องดูโดดเด่นกว่าทุกๆคนนะครับเวลาออกนอกบ้านเนี่ยคือต้องแต่งหน้าแต่งตัวก่อนเลยนะต้องคือวันไหนแบบ ไม่ได้แต่งหน้าแต่งตัวไม่ได้รีดผ้านะครับไม่ได้สระผมเซ็ตผมนี่ออกจากบ้านไม่ได้เลยนะหน้าตาจะดูโทรมไม่ได้นะต้องดู เปล่งปลั่งนะต้องดูแบบ ออร่าตลอดเวลานะเป็นคนแบบอาจจะชอบช็อปนะ <chuckles> ชอบซื้อเครื่องสำอางชอบของแต่งตัวของแต่งหน้าน้ำหอมต้องกลิ่นนี้นะน้ำหอมต้องยี่ห้อนี้ค่อนข้างจะมีความเป็นระบบระเบียบเหมือนกันนะในเรื่องของการแต่งตัวในเรื่องของการใช้ชีวิตเป็นอย่างมากเหมือนกันนะครับดูสิในเรื่องของทัศนคติล่ะ ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ ผู้เฒ่านะไพ่ผู้เฒ่าหมายถึงว่าก็คือเป็นคนจริงจังนะกับความรักเหมือนกันนะจริงจังกับทุกๆเรื่องเหมือนกันในเรื่องของการที่จะรักใครสักคนเนี่ยค่อนข้างคิดเยอะนะครับถึงแม้ว่าเขามีความเป๊ะความสวยความงามก็เพราะอยากได้ความรักที่ดีนั่นแหละอยากจะให้ใครสักคนหนึ่งมาหลงนะในรูปลักษณ์กลิ่นเสียงเขาถึงแม้ว่าตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าแบบนี้ก็ค่อนข้างจะมีความกลัวในความรักค่อนข้างมากเหมือนกันนะหากใครมีใครที่จะเติมเต็มความรักเขาได้เนี่ยเขาค่อนข้างจะเต็มที่นะกับทุกๆเรื่องของความรักเหมือนกันแล้วก็พร้อมที่จะเปย์เหมือนกันนะเขาเต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่างที่ เขาคิดว่าคนนั้นใช่จริงๆนะครับดูซิแล้วเขาเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน introvert นะครับก็ไม่ค่อยชอบเข้าสังคมเท่าไหร่แต่เป็นคนที่เมื่อรักใครแล้วเนี่ยมักไพ่คิดว่าโลกทั้งใบเนี่ยเป็นของเขาและคนที่เขารักจริงๆนะครับมาซิในเรื่องของ อายุล่ะอายุน้อยอายุมากหรือว่าเท่ากับคุณ ไพ่ขึ้นว่าเขามีอายุเท่าๆคุณนะครับ และเขาเป็นคนไทยหรือต่างประเทศ ขึ้นเป็นในเรื่องของเขาเป็นคนไทยนะไม่ใช่เป็นคนต่างประเทศนะครับ ชอบคนนี้นะครับจะทำอย่างไรจะครองใจคนนี้ได้บ้างนะครับ ไพ่ขึ้นเป็น judgment นะครับอยู่ที่เธอนะอยู่ที่ตัวคุณด้วยนะมันเป็นเรื่องของการเข้าหานะเป็นการที่มันเหมือนต้องสร้างโมเมนต์พบเจอกันบ่อยๆนะยิ่งมีเรื่องของการชวนกันไปสถานที่ต่างๆไปดูหนังไปฟังเพลงนะพยายามจะเข้าหาพยายามจะดูรสนิยมของตัวคนลักษณะนี้นะก็ยิ่งดีนะยิ่งรู้จักกันมากเท่าไหร่มันก็จะเป็นคนที่รู้ใจกันมากเท่านั้นนะครับ จบไปแล้วทั้ง3ลักษณะนะครับเดี๋ยวมาดูสถานที่กันบ้างนะครับจะเจอ ทั้ง3ลักษณะในที่ไหนได้บ้าง มาดูสถานที่แรกนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นไพ่กล้าหาญนะครับเขาไม่ใช่ยักษ์นะคือในเรื่องของการที่เจอเนี่ยมีโอกาสเจอสถานที่ทำงานนะครับก็มีโอกาสที่ ตัวคนคนนี้นะจะเป็นหัวหน้างานก็ได้เป็นคนที่มีตำแหน่งสูงกว่าคุณก็ได้นะครับหรือเป็นคนที่ มีความเก่งกาจกว่าคุณก็ได้นะครับต่อมา สถานที่ที่2นะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการเดินทางนะออกเดินทางในช่วงนี้ถ้าได้เดินทางบ่อยๆนะหรือคุณจะไปเที่ยวนะหรือคุณจะไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดก็จะมีโอกาสเจอคนคนนี้จากการที่คุณไปนอกสถานที่นะครับ มาดูในเรื่องของสถานที่ที่3นะครับไพ่ขึ้นค้าขายนะ ลองไปตลาดนะ <laughs> ลองไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะไปเข้าห้างหน่อยนะครับก็เจอคนคนนี้อาจจะเป็นแม่ค้าก็ได้นะ <laughs> อาจจะเป็น พ่อค้าแม่ค้าที่ค้าขายนะในเรื่องของขายอาหารก็ได้นะเครื่องสำอางก็ได้ หรือเป็นร้านตัดผมก็ได้นะเป็นเรื่องของการที่คุณออกไปนอกสถานที่แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นในเรื่องของตลาดนะจะมีโอกาสได้เจอคนคนนี้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าลักษณะที่ควรระวังนะครับเป็นลักษณะอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ แหวนสองวงนะครับ พยายามนะพยายามคือคนนี้พยายามมากพยายามที่จะเข้าหาพยายามที่จะทำความรู้จักพยายามที่จะรู้จักคนรอบข้างของคุณนะไปหมดเลยทั้งญาติพี่น้องทั้งเพื่อนของคุณทั้งคนที่คุณรู้จักนะหรือถ้าเราสังเกตอาจจะรู้จักเพื่อนใน Facebook ของคุณหมดแล้วก็ได้นะต้องสังเกตดีนะครับเอาซิแล้วยังไงต่อไพ่ขึ้นเป็นไพ่ รอไฟแดงนะเหมือนเขาเฝ้ามองนะเขาพยายามที่จะเข้าหาด้วยการที่เขารอจังหวะที่จะจังหวะเหมาะเจาะหรือเจอกันโดยบังเอิญนะหรือมีการสังเกตว่าคุณไปไหนอย่างไรบ้างชอบทำอะไรแบบไหนพยายามจะส่อง Facebook พยายามจะส่องตัวคุณว่าคุณสตอรี่คุณไปไหนมาบ้างแล้วพยายามจะเจอคุณโดยบังเอิญนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นไพ่ พระพุทธรูปนะคือเขาพยายามเป็นคนดีนะพยายามเป็นคนดีในสายตาคุณแต่ถามว่าคนคนนี้มันไม่ได้มารูปแบบของความรักแต่พยายามจะเป็นความรักมากกว่านะพยายามที่จะ มารู้จักคุณแต่ก็มันเหมือนเขามีความไม่ชัดเจนเยอะอะแต่ไม่เชิงมาหลอกนะอันนี้คือไพ่ไม่ได้ขึ้นหลอกแต่ไพ่ขึ้นในรูปแบบที่เขามีความไม่แน่ไม่นอนเยอะแล้วทำให้หากคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันบังเอิญจังเลยคนนี้เหมือนรักแรกพบมันเหมือนมีความบังเอิญเต็มไปหมดเลยจริงๆแล้วเขาจริงเขาตั้งใจนะหรือจะเข้าหาแต่เขาเป็นคนเบื่อมันเลยทำให้ รูปแบบความสัมพันธ์มันอาจจะไม่มีความชัดเจนอะไรเลยเนี่ยก็ต้องระวังให้ดีเหมือนกันมันจะทำให้คุณคาดหวังไปซะก่อนแล้วทุกข์ไปซะก่อนแล้วกับคนลักษณะแบบนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้เจอคนที่ใช่ความรักที่ชอบดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ